อยู่ในเมืองกาญนี่แหละ
แผ่นดินแห่งนี
บอกว่าหัวหน้า
้ มีเรื่อง
อยากกินนะ
เล่าขานสืบมา
บอกเอ้า ทำไมล่ะ
หล่อเลี้ยงชีวา
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน นะครับ
ตั้งแต
แต่จริงๆแล้วเขาจะเตรียมตัดแล้ว
่ปู่ย่าตา ยาย
เพื่อส่งตลาด
ชีวิตบ้านทุ่งพอเพียงแบ่งปัน
ไม่กิน เพราะฉะนั้นไอ้ที่เรากินผัก
รอยยิ้มสดใส
โดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไป
หอมดินที่หนาวอุ่นกาย
นะครับ มันก็สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆที่ธกส.ที่ทำอยู่ตรงนี้เนี่ย
สุขใจหาได้เทียมทัน เรื่องราวความฝัน
อยากให้
หนุ่มสาวจากบ้านลา
นะครับ เป็นเรื่องสำคัญ
ไกล
นะครับ
เมืองฟ้าจุดหมาย
ซึ่งโครงการ
อันที่สามดินรากข้าวเอาดินรากข้าวใส่
ปีนป่ายดิ้นรนแข่งขัน ขายเหงื่อแลกเงินยำเดิน
ได้ครับได้ครับ
ที่ดิน
จะได้เข้าไปดู
กับเงา
โคนไผ่ใช่ไหม
กันครับ
ผ่านคืนผ่านวัน
โอเค ถ้าไม่มีดินโคนไผ่
สุดท้ายจึงรู้ความฝัน
ไม่มีดินรากข้าว ไม่มีดินรากผักตบชวาแสงมาเลยครับใส่ไปหลังตู้เย็น
บ้านนานั้นคือวิ มาน
กรณีถ้าไม่มีดินรากข้าวไม่มีดินรากผักตบชวาเอาสังเคราะห์แสงที่
หลงปีนป่ายความฝันคิดว่าสวรรค์คือเมืองฟ้าสุดท้ายจึงรู้ว่ามันไม่เหมือนดังใจปองเงินทองของมายาข้าวปลานั้นของจริงจึงหวนคืนกลับบ้านสองมือสานสั่งทุกสิ่งเรื่องจริงคือเรื่องจริงปรัชญาพอเพียงของพ่อหลวงรอเก้า โอ้โหโอ้โหโอ้ ผักมากมายอยู่ริมรั้วคือสวนครัวของบ้านแต่ในปัจจุบันผักสารพิษนั้นมากหลายกินที่ปลูกปลูกที่กินหลีกหนีโรคภัยคำตอบสุดท้ายเกษตรอินทรีย์ช่วย
กฎหมายมาตรา7ตรงนี้ไปแล้ว
ไทย
ครับ ก็อย่างที่บอกอ่ะที่กิ่งที่อยู่
โอ้ โหโอ้ โหโอ้
คนใจอ่อน จะเป็นยังไงก็เป็นไปตามนั้น เป็นไปตามนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราจำเป็นจะตัดแต่งกิ่ง
คืออ้อมกอดของแผ่นดินบันดาลสุขสร้างสรรค์มีเหลือเราแบ่งปัน
ก็มีประโยชน์เพราะว่า ถ้ากิ่งที่มันขึ้นแล้วมันไม่สม ขนาด
จากนั้นค่อยเก็บขายกินอิ่มก็นอนอุ่นทุนมีก็หนี้หายต้นไม้นั้นของแม่ปลานิลนั้นของพ่อปุ๋ยเบญจคุณ
มันจะทำให้